สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะอยู่ผม Small คลิปนี้เดี๋ยวจะมาดูแข่งกันนะฮะเป็นการเจอกันระหว่างทีม T1 ทีม T1 ไปเดี๋ยวนะทีเดียวไปหวานแล้วก็ทีม DKJ นะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่อง draft กันก่อนนะสำหรับทีมทีเดียวไปหวันเนี่ย top lane เป็นคามิล jungle เป็นมอลไข่ mid lane เป็นอาเซียคู่ร่างเป็นซิลเวอร์กับอเรนาต้านะส่วนทีม DKJ เนี่ย top lane เป็นออนฮะส่วนป่าเป็นแอคโค mid lane เป็นอัคชานนะคู่ล่างเป็นซามิร่ากับนอติรุสนะก็เป็นคู่ร่างที่ดุดันมากนอติรุสดึงโดนเนี่ยซามิร่าก็เข้าไปเติม damage ต่อนะแต่ว่ามันเป็นซิลเวอร์เนี่ยแหละมันสามารถมี skill ในการ hook ของนอติรุสได้ก็สามารถสู้ได้นะส่วน mid lane นะอาเซียเจออาชานก็ matchup นี้เนี่ยไม่ค่อยได้เห็นนะไม่ค่อยเห็นนานๆเห็นอาจจะเป็น main อาชานหรือเปล่า สามารถหยิบมานะก็ ผมว่ามันดันพอๆกันนะแต่ว่าการ trade เนี่ย ถ้าอาชานเข้ามาคุกวงใน ผมว่า trade พอๆกันถ้าสมมติว่าอาชานเข้ามาเนี่ยอาเซียมี minion อยู่เนี่ย น่าจะ trade พอๆกันนะแต่ว่าเป็นอาชานที่เป็น Ignite เพราะนั้นก็อาจจะอันตรายหน่อยนะ แล้วก็ให้ป่าเล่นตัว AP แทนนะ mid lane ก็เล่นเป็นตัว AD เกมนี้ผมว่า key หลักอยู่ที่ top lane นะ key หลักของเกมนี้เนี่ยอยู่ที่ top lane ถ้าคามิลกดออนได้หรือว่าเล่นกลางเกมได้ดีกว่าออนเนี่ยผมว่าอาจจะทำให้เกมทีเดียวไปหวัดเนี่ยได้เปรียบนะได้เปรียบเพราะว่าออนเนี่ยน่าจะเป็นตัวเปิดตัวเดียวแล้วแหละที่สามารถที่จะเปิดใน fight ได้ช่วงยืนเลนนะก็ไม่น่าจะมีอะไรก็น่าจะฟาร์มไปเรื่อยๆรอจังหวะแต่ว่าช่วงถ้า fight ช่วงต้นเกมเนี่ยผมว่าทีม DKJ เนี่ยน่าจะ ดูดีกว่าเพราะว่าอาชานมี Ignite damage แรงมีอโคป่าอะไรเงี้ยออนก็แรงนะถ้า fight ช่วงต้นเกมอาจจะดีกว่าแล้วเลนล่างมีการบวกกันนะเป็นลาต้าที่โดนนอร์ติรุสดึงไปนะเซมิราโดนซิลเวอร์ไล่ตีฟรีอยู่แล้วกดแฟตหนีไปฮะมีมอลไคมารอซ้อนทางด้านหลังนะ อ่ะ เซมิรา no flash นอร์ติรุสแฟตมาตีมอลไคเพื่อหยุดอู้อ้าว ซามิล่าตัดใจกดกลับมาเพื่อจะทำ damage นะแล้วเลนล่างมีการนัวแต่ว่ามันนานเกินไปจนแอคโคมาถึงอะ ฆ่า นอริรุสไปได้นะแต่ว่าแอคโคก็ฆ่าซิลเวอร์ไปได้เช่นกันนะ บอกใครต้องหนีแล้วฮะ damage ไม่น่าพอ เป็นทางของสีแดงที่ fight ยื้อได้นานนะแล้วก็ wave ดีด้วยอันนี้อันตราย wave ดีนะ wave ของซิลเวอร์เนี่ยเสีย เพราะนั้น อาจจะเล่นลำบากช่วงเข้าเลนครั้งต่อไปฮะ ปกตินะ คือ damage ของซิลเวอร์กับเลนาต้าเนี่ยมันช้าอยู่แล้ว นอติรุสกับ ซามิร่าเนี่ย damage เร็วกว่านะส่วน top lane นะว่าเป็นพี่คามิลที่ได้กดดันพี่อ่อนเป็นเรื่องปกตินะตัวแบบ true damage นะออนเกาะเยอะแค่ไหนก็ตามมาเจอคามิลเตะ true damage เนี่ยก็สะดุ้งเหมือนกัน มังกรตัวแรกครับเป็นมังกรน้ำนะว้าว แอคโคเหมือนจะไป gank ข้างล่างนะแล้วฆ่าเรนาต้ามาได้อะกล้องยังไม่ได้จับเลย ฆ่าเรนาต้ามาได้น่าจะเป็นนอติรุสดึงแล้วก็แอคโคเข้ามาเติม damage ต่อนั่นเองนะ ส่วน top lane นะเล่นสบายนะเห็นตัวป่าตลอดนะคามิลก็สามารถเล่น aggressive ได้แต่ว่าจังหวะนี้พี่ออนกด ulti คามิลต้องกดแฟดนี้ออกมาก่อนนะเดี๋ยวจะโดน knock up แล้วก็โดน burst damage ต่อฮะ ว้าว เกมนี้ฝั่งข้างล่างของทีมสีฟ้าเนี่ยเสียเปรียบนะเพราะนั้นก็เปิดจังหวะให้ทีมฝั่งสีแดงเนี่ยสามารถเอามังกรก่อนได้ก็เป็นเรื่องปกติแต่ว่าเป็นมังกรน้ำนะก็เป็นมังกรที่เก่งมากถ้ามาตัวแรกๆเนี่ยจะทำให้เพื่อนในเลนยืนเลนกันง่ายจัดเลยนะเด้งเลือดเด้ง mana ยืนเลนสบายๆอะ wave เลนล่างของทีมฝั่งสีฟ้าเนี่ยไม่ค่อยดีอะถ้าดูจากวิธีการเล่นนะเริ่มเล่นแบบเกรงๆกลัวๆแล้วเพราะว่าถ้าพลาดโดนนอตดึงเนี่ยก็อาจจะอันตรายได้ ป่าอยู่ฝั่งข้างล่างนะเราสามารถเรียกป่ามาช่วยได้นะฮะ เรียกป่ามาช่วยได้บอก wave ค้างอะไรเงี้ยมาช่วยหน่อย เวลาเราเล่นเป็นทีมเนี่ย สิ่งที่สำคัญก็คือการสื่อสารนะสื่อสารต้องสื่อสารแบบทุกอย่าง ทุกอย่างที่เราแบบต้องการหรือว่าอยากได้อะไรเงี้ยต้องสื่อสารให้หมดนะ ป่าเนี่ยเวลาเล่นเป็นแข่งเนี่ยแทบจะเป็นคนใช้ของเพื่อนร่วมทีมเลยนะ ใครอยากได้อะไรก็ต้องบอกป่าใครต้องการอะไรก็ต้องบอกป่าช่วงต้นเกม จะได้ทำให้เพื่อนในเลนเล่นง่ายป่ามีหน้าที่แบบนั้นนะคือต้องช่วยเหลือเพื่อน โอ้แต่ว่าเป็นฝ่ายของเรต้ากับนอร์ดรูทที่ตัดใจกลับบ้านนะไม่ได้ตัดใจที่จะ freeze lane ต่อว้าว เป็นทีมที่ได้กดดันโอ้เลนบนก็มีการบวกฮะ ว้าวออนกด ulti ใส่คามิวฮะคามิวกด ulti หลบออนเหมือนกันนะแล้วก็ trade กันไปฮะดูเหมือนว่าคามิวจะดูได้เปรียบกว่านะ แต่ว่าออนยังมีแฟดนะถ้ากด E เข้าไปออนอาจจะ outplay ด้วยการกดแฟดนะว้าว ว้าว คิดไปไกลเกินอ่ะเนี่ย <laughs> คิดว่าคามิวกด E ออนกดแฟดกด W สวน คิดไปไกลเกินนะ แต่สเมราเสีย wave ไปประมาณ wave นิดๆจากการกลับบ้านอันนั้นผมงงอยู่เหมือนกันว่ามันตัดใจกลับบ้านนึกว่าจะ freeze lane นะแล้วก็ทำให้ฝั่งสีฟ้าเล่นยากนะแล้วจังหวะนี้มีการบวกกันที่ริพาเป็นแอคโคที่ stun ใส่มอคายไปอาชานมาเติม damage ต่อนะ มอคายตัดใจกด ulti แล้วเป็นอาเซียที่ผลักแอคโคตายไปเลยอะอาชานพยายามไล่ตีมอคายอยู่นะแต่ว่าอาชานไม่มี flash fight นี้อาเซียอาจจะเล่นได้นะ อ๋อมีออนมาก็เลยตัดใจ ล่าถอย นะแล้วก็อาชานมี ignite ด้วยถ้าเข้าไปสุ่ม4สุ่ม5เนี่ยอาจจะโดนจุด ignite ตายแล้วก็ชุบชีวิต10 นาทีนะตอนนี้เรื่องของการเงินเนี่ยเท่ากันนะประมาณ 15,000 เท่ากันนะแล้วคามิวก็กด E เข้าไปเตะพี่ออนตลอดเลยฮะ แล้วแอคโคอ้อมมาทางด้านหลังนะอาเซียกด E เข้าไปฝั่งนู้นแล้วโดนแอคโคว้ามานะต้องตัดสินใจกดแฟดก่อนแอคโคพยายามกดแฟดไล่ตีแล้วก็ฆ่าไปได้นะกด ulti กลับไปนะ การเงินพอๆกันนะแต่ว่าเป็นทีมฝั่งสีแดงที่ช่วงต้นเกมเนี่ยดูได้เปรียบกว่านะดูได้เปรียบกว่า เรื่องของ Object เรื่องของ การ fight ตัวละครต้นเกมนะมอคายขึ้นมาที่ top lane นะ ทีมฝั่งสีฟ้าหลังจากที่ไล่ออนทำให้ออนเลือด low แล้วก็ตัดใจเปิดลิฟต์เลยนะน่าจะคุยกันว่าออนไม่มี teleport นะแต่ว่าคามิลก็เลือดครึ่งหลอดนะแอคโคมาเป็นที่เรียบร้อยฮะ ว้าวแอคโค stun โดนไป2ตัวนะแล้วฆ่าคามิลไปได้ฮะออนตัดใจกด ulti ใส่มอลคายแล้ว knock up ใส่มอลคายไปฮะ ลิฟต์ตัวนี้ต้องตัดใจปล่อยนะ ไม่พร้อมฮะ ว้าว อู้แล้วมอลคายเข้ากลางแทนนะถือว่าสวยจัดเลยแล้วอาเซียผลัก โอเคเยี่ยม ลิฟไม่ได้นะแต่ว่ายังมาได้ค่าที่เลนกลางนะแล้วแอคโค stun ใส่อาเซียไปมีเลนนะ damage ค่อนข้างรุนแรงอะ โอ้แอคโคเนี่ยน่าจะได้ Dark Harvest ไปเยอะมากๆนะน่าจะหลาย stack อยู่เพราะว่าเขาเดินเกมตลอดเลย13นาทีเรื่องของการเงินก็ไม่ได้ห่างกันนะพอๆกันแต่ว่า เรื่องของแชมเปี้ยนเนี่ย คือตอนนี้เนี่ยหลังจากนี้เนี่ยทีมฝั่งสีฟ้าจะเสียเปรียบไปเรื่อยๆแล้วแหละเพราะว่าทีมฝั่งสีแดง ได้เปรียบกว่าช่วงต้นเกม draft ของฝั่งสีฟ้าอาจจะต้องแบบทรงๆช่วงต้นเกมกลางเกมให้ได้อะแล้วมันจะเก่งมากช่วง late game ให้คามิล split push เงี้ยอาเซียก็ยืนค้ำให้เพื่อนฝั่งตรงข้ามก็คือเปิดไม่ได้แล้วให้คามิลดันดันดันอะไรเงี้ยน่าจะเป็นอย่างนั้นที่ จะออกมาดีนะครับ คือถ้าเราดู draft ฝั่งสีแดงเนี่ยคือแบบตัวดุๆทั้งนั้นเลยนะแอคโค อัคชานซามิร่าคือตัวแบบดุๆต้นเกมทั้งนั้นเลยถ้าต้นเกมเล่นได้เนี่ยมันก็จะไปเรื่อยๆอ่ะ อู้คามิวะไป solo kill ออนที่ top lane มานะหลังจากได้ DY อ่ะว้าว ผมว่า key หลักของ draft สีฟ้าเนี่ยอยู่ที่ top lane เลยนะคามิว ถ้าแบบว่า เล่น speed ได้เนี่ยคือสบายๆเลยฮะนึกภาพออกปะคือฝั่งสีฟ้าเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปเปิดเลยนะแค่รอแบบ ตั้งรับอย่างเดียวอ่ะมี เลนาต้ามี ulti ของมอลไคมี ulti ของอาเซียอะไรเงี้ยแค่แบบเล่นทรงๆเล่นยื้อๆแล้วให้คามิลแบบ split speed speed อย่างเดียวอ่ะคือ น่าจะชนะได้แบบสบายๆ ไม่จำเป็นต้องแบบไปเปิดเขาอ่ะคือ รอไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่ว่าเล่นแบบนั้นนะเล่นยากมาก เล่นแบบรอ split push ใช้ macro นั่นนะเล่นยากแล้วก็ใช้ความอดทนสูงมากบางทีแบบอยากเปิดอยาก fight อ่ะแล้วจังหวะนี้เลนล่างมีการ fight กันนะแต่ว่าเป็นการ fight 3-4แล้วมีออน teleport ลงมาด้วยนะเลต้า ulti สวยมากๆอ่ะแล้วฆ่านอติรุสไปได้นะสมิล่ากด ulti เป่าพี่เมาไคตายไปอ่ะ โอ้ สวยแล้วนะสวยแล้วแต่ว่าเหมือนกับ ไม่เคลียร์ เหมือนไม่เคลียร์ว่าจะเอามังกรหรือว่าจะปล่อยมังกร คือ3คนเหมือนอยาก fight มังกรแต่ว่า2คนเนี่ยเหมือนแบบอยากจะปล่อยก็เลยเป็น fight 3-5เลยเมื่อกี้นี้อู้ น่าเสียดายน่าเสียดายเมื่อกี้นี้คือจริงๆมันปล่อยก็ได้หรือว่ามันจะ fight ก็ได้ ดูอะสวยมากๆนะ จังหวะนี้แต่แค่คนน้อยกว่าแค่นั้นเอง สวยจัดละเรต้าตีแบบดีจัดเลย เนี่ย เกือบดีแล้วนะ โอ้ แต่ว่าก็ต้องชื่นชมออนนะออนตัดใจ teleport มาเลยนะ ถ้าผมเป็นออนเนี่ยผมคงไม่ teleport แล้วเพราะว่ารู้สึกว่ามัน fight 4-3มันก็น่าจะชนะได้แต่ว่าถ้าเมื่อกี้ออนไม่ tele เนี่ยอาจจะแพ้ก็ได้นะ ที่ฝั่งสีแดงเนี่ยแต่ว่าตัดใจ tele มาก็เลยทำให้ทีมสีแดงชนะไปอะ ว้าว มองใครอะขึ้นมาที่ top lane นะ โอ้เป็นแอคโคที่เลเวล11อะ ไล่เตะไป ulti ของแอคโคเพิ่งขึ้นนะแล้วออน ยังไม่ตาย ว้าว โอเคแลกกันไป1-1แต่ว่าเป็นฝ่ายสีแดงที่อาจจะคุ้มกว่านะ ว่าได้ค่าคามิวไป จังหวะนี้เลนกลางเหมือนจะมีการนัวกันนะเป็นเลน่าที่เดินไปเจอออนนะอาเซียพยายามตีป้อมอยู่อะแล้วก็ป้อมแตกเป็นที่เรียบร้อยอะกด passive ใส่ป้อมไปอาเซียแทงหลังอาชานอยู่นะแล้วมีการ teleport ลงมาของทางคามิวอะ อาเซียพยายามเล่นอยู่ในป้อมนะแล้วแฟดเข้าไปในป้อมมาคามิวเข้าไปคุกวงในเตะ อาชานะแต่ว่ามีนอร์ติรุสมารอซ้อนเหมือนกันแล้วเป็นแอโคที่เข้าไป burst ใส่อาเซียแล้วฆ่าอาเซียมาได้นะ ว้าวเป็นฝ่ายสีแดงที่ชนะ fight อะ fight นี้ โอ้แต่ว่ายังฆ่าแอโคมาได้นะแล้วซิลเวอร์ตีฟรีอยู่แล้วฆ่าอาชานมาได้เช่นกันนะ มาดู replay fight เมื่อกี้กันอีกหนึ่งรอบนะเป็นเลต้าที่โดน damage burst ไปจนตายนะไม่ได้ทันได้กด ulti อะแล้วก็อาเซียโดนแอโคตีไปครึ่งหลอดต้องตัดสินใจแฟดเข้าไปในป้อมมาแล้วคามิวพยายามที่เข้าไป burst อาชานะอาเซียก็พยายามมาช่วยแล้วแต่ว่าก็โดนแอโคเข้าไป burst คือแอโคมันเกิดเกินอะ fight นี้ก็เลยลำบากเลย แต่ว่าก็ยังดีนะที่ฆ่ากลับคืนมาได้นะ2ตัวตรงนี้ ยังไม่แย่ยังไม่แย่ยังสู้ได้อยู่ โอ้แล้วเลนล่างอะเป็นการ 1-1 กันระหว่าง mid lane กับ ADC นะแต่ว่าเป็น ADC ที่หน้าขมำไปแล้วฮะ โอ้ เขาเวลห่างนะแต่ว่าเขาดูไม่ค่อยกลัวเลย ดูแบบไม่ค่อยให้ความสำคัญกับเลเวลเลย เมื่อกี้นี้ซามิล่าเลเวล11อาเซียเลเวล13นะเป็นซามิล่าที่เข้ามาซัดก่อนเลยฮะเปิดก่อนเลยฮะ ดูเหมือนกับว่าจะไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญกับเรื่องของเลเวลจริงแล้วเลเวลเนี่ยมีผลมากเลยนะห่างกัน1เลเวลเนี่ยก็มีผลแล้วฮะต่อการสู้กันนะโอเค ที่ฝั่งสีฟ้าอาจจะได้มังกรนะถ้า fight ดีๆแล้วซามิล่ามาช้า อาเซียตีบัสคนเด้งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็พยายามโฟกัสเรื่องของมังกรนะให้มอไคไปโซนฮะแล้วตัดสินใจเปิดเป็นที่เรียบร้อยฮะ fight นี้ดูดีอยู่เหมือนกันนะครับมี ulti ข้างหลังและเลต้า ulti โดนไป4ตัวฮะ ว้าว ว้าว ซิเวอร์ฮะตีบุมแรงชิงโบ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  โอ้โดนแอคโค stun ไปมอไคเข้าไป root ใส่ซามิล่าแล้วฆ่าซามิล่ามาได้แต่ว่าแอคโคไม่ตายหรอฮะอู้แล้วเป็นคามิลที่เข้าไปคุกวงในแต่ว่าโดนป้อมตีไป2ทีนะ หน้าเขาเมิมอะ โอ้ โอเค fight ดี fight ดีนะเลนตานี่โคตรดีเลย fight ulti แต่ละครั้งนี่แบบ ส่งพลังมาก มาดู fight กันอันนี้ fight ไหนเนี่ยอันนี้ fight ข้างล่างนี่เบอร์ อ่ะ อันนี้ fight ข้างล่างอะ fight ที่เลต้าตีโดนแบบ4ตัว อ่ะแล้ว fight เมื่อกี้ล่ะ อ่ะ fight ตรงกลางต่อ เอา ไปเมื่อกี้อ่ะ22นาทีตอนนี้ทีมฝั่งสีแดงเนี่ยก็เริ่มทำตาม comp แล้วทำตามทีมตัวเองก็คือการเปิด fight นะส่วนฝั่งสีฟ้าเนี่ยผมว่า ดักจับ อาร์คชานอ่ะฆ่าอาร์คชานมาได้โอเค บารอน อันตรายนะแอคโค damage burst บารอนเนี่ยเอาจริงก็รุนแรงกว่าเมาไคเนื่องว่าตัวไหนที่มี damage ที่ burst บารอนอ่ะส่วนใหญ่ก็จะลัดได้ง่ายกว่าแบบรีซินอะไรเงี้ยแปะ Sonic Wave มา QQ สมัย อู้ออนนั้นติสวยงามมากๆอาเซียผลักออกไปแต่ว่าเหมือนจะโดนตัวเดียวนะแล้วทำไม fight นี้ถึงแพ้ฮะ เหมือนจะโดนแอนโค stun โดนไป 2-3 คนเมื่อกี้นี้ก็เลยทำให้ fight เสียเลยแล้วออน knock up ดีมากๆอ่ะ knock up โดนไป3ตัว เลต้ายังไม่ทันได้กด ulti เลยน่าจะโดน CC จนแบบนิ่งไปแล้ว จังหวะเมื่อกี้นี้น่าจะส่งผลต่อเกมนะเพราะว่าเมื่อกี้นี่เหมือนจะได้บาลอนละdamage ก็ดูเร็วอยู่แต่ว่าโดนเปิดตายไป อาจจะไม่มีใครไปโซนหรือเปล่า ไม่มีใครไปหาข้อมูลว่าฝั่งตรงข้ามยืนตรงไหนกันบ้างน่าจะเป็นอย่างนั้นก็เลยทำให้โดนเปิดจากมุมมืดจากแอคโคอะ จริงๆการเปิดบาลอนเนี่ยก็ต้องมีคนไป โซนด้วยนั่นก็คือ support ก็คือต้องไปโซนต้องไปหาข่าวต้องไปดูว่าฝั่งตรงข้ามยืนตรงไหนกันบ้างอ่ะแล้วมันจะเปิดบาลอนง่าย นะ support ห้ามตีบาลอนนะ ห้ามตีบาลอนเด็ดขาด damage มันไม่เยอะอะมันตีไปมันก็ทำอะไรไม่ได้คือโซนดีกว่าออกไปโซนออกไปเงี้ยหรือว่าดัก เนต้าอาจจะแบบหามุมดักแล้วก็รอ ulti flank ให้ทีมฝั่งสีฟ้าเปิด นะแล้วจังหวะนี้มีการ fight กันต่อเนื่องนะ เมาคายนะกด ulti root ไปโอ้โหแอคโคตัวแบกจะจัดเลนาต้า ulti โดนไป5ตัวรอบนี้ top form จะจัดนะแอคโคกดโคโนเบกเข้ามา one shot ใส่ ซิเวอร์ ฆ่าซิเวอร์ไปได้อะแม่เจ้า เลนต้านี่ ulti แบบโคตรสวยเลยนะ4ตัว4ตัว5ตัวตลอดเลย ไฟแพ้เพราะเรื่องการเงินนั่นเองนะ บอลลอนกำลังจะเกิดแล้วทั้ง2ทีมก็ดูเหมือนกับว่าน่าจะเล่นนะแล้วจังหวะนี้โคพยายามที่จะมา make play ตรงกลางนะแต่ว่าเซียกดซอนย่าหลบไปได้นะก็ถือว่าดีเพราะว่าถ้าโดนแอคโค stack 3เนี่ยก็น่าจะน่าขมามาแล้วเลนต้าเห็นว่าแอคโคไม่มี ulti นะก็เลยตัดใจแฟดเข้ามาคุกวงในแต่ว่าเป็นแอคโคที่หันสวนนะแล้วเลนาต้าโดน CC ไปต้องตัดใจกด ulti แต่ว่าโดนซามิร่า ปัดป้อง skill นั้นไปได้นะ ดูอะเห็นไหม คามิวกลางเกมกับออนกลางเกมนี่คือแบบพี่ออนนี่คือเป็นลูก มันไม่สามารถนะออนเนี่ยไม่สามารถเลย โป๊ะเห็นปะ คือตอนนี้เนี่ยถ้าจะมาเล่น split เนี่ยมันคงยากแล้วเพราะว่าไอโคเกิดเนอะว่าไอโคสามารถ EQ auto เข้ามาแบบได้รัวๆแล้วก็สามารถ one shot คนหนึ่งได้อะ การ split ก็อาจจะทำได้ยากแล้ว31 นาทีอะทีมฝั่งสีแดงตีมังกรข้ามมังกรไปได้นะทีมฝั่งสีฟ้าพยายามที่จะเล่นห่างๆและทีมฝั่งสีแดงก็พยายามเลื่อนกุ๊บกุ๊บเล่นรวมกันละ เห็นปะ ภาพตอน split push มันออกมาดูดีปะ อันนี้คือทีมที่เสียเปรียบนะเว้ยทีมฝั่งสีฟ้าเนี่ยแต่ดูภาพตอน split push ดิ ออกมาดูดีจัด แต่แค่ข้างล่างระเบิด โดนเปิด โอเคทีมนี้น่าจะประมาณนี้ฮะน่าเสียดายนะทีมฝั่งสีฟ้าเนี่ยผมว่าเล่นดีละเล่น fight ดีละแล้วเลต้าตีสวยมากๆแต่ว่าการเงินมันอาจจะห่างกันเกินไปแล้วก็ kill ไปตกเทียโคแบบโคตรเยอะเลย ก็เลยทำให้อาเซียเล่นยากอาเซียซิเวอร์เล่นยากเพราะว่าโดนแบบแอคโคเข้ามาแซวรัวๆคลิปนี้ก็ประมาณนี้ฮะใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ